กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับครูฟ้านะคะเป็นวันที่4แล้วค่ะวันนี้ครูฟ้านะคะมีกิจกรรมขยับร่างกายประกอบเพลง 0 2 5 10 มาฝากเด็กๆด้วยค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเรามาไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะเด็กๆพร้อมไหมคะคุณครูจะทำให้เด็กๆดูหนึ่งรอบก่อนนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ0 2 5 10 0 2 5 10หมุนไหล่ซ้ายหมุนไหล่ขวาแล้วก็มาหัวเราะกันแล้วก็มาหัวเราะกันฮ่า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 0 2 5 10 0 2 5 10นวดแขนซ้ายนวดแขนขวาแล้วก็มาหัวเราะกันแล้วก็มาหัวเราะกันฮ่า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 เด็กๆทำได้ไหมคะรอบที่2ค่ะเรามาทำไปพร้อมกันเลยค่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ0 2 5 10 0 2 5 10หมุนไหล่ซ้ายหมุนไหล่ขวาแล้วก็มาหัวเราะกันแล้วก็มาหัวเราะกันฮ่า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 0 2 5 10 0 2 5 10นวดแขนซ้ายนวดแขนขวาแล้วก็มาหัวเราะกันแล้วก็มาหัวเราะกันฮ่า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 ทำได้ไหมคะเด็กๆต่อไปนะคะเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในครอบครัวนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะครอบครัวของฉันการมีส่วนร่วมในครอบครัวการมีส่วนร่วมภายในครอบครัวนะคะคือการใช้เวลาร่วมกันภายในครอบครัวนะคะซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญต่อการพัฒนาและความอยู่ดีมีสุขของลูกค่ะพ่อแม่สามารถช่วยให้ลูกๆนะคะได้เรียนรู้ถึงชีวิตในสังคมเพื่อให้ลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ค่ะเมื่อเรารู้จักความหมายการมีส่วนร่วมภายในครอบครัวไปแล้วใช่ไหมคะต่อไปนะคะครูฟ้าจะพาเด็กๆไปดูกิจกรรมที่ครูฟ้าแบ่งออกเป็น2ประเภทนั่นก็คือกิจกรรมที่ทำร่วมกันภายในบ้านและกิจกรรมที่ทำร่วมกันนอกบ้านค่ะกิจกรรมที่ทำร่วมกันภายในบ้านนะคะตัวอย่างเช่นการทำอาหารร่วมกันกับพ่อกับแม่นะคะการรับประทานอาหารกับครอบครัวค่ะการทำงานบ้านไม่ว่าจะเป็นตากผ้านะคะกวาดบ้านถูบ้านล้างจานหรือทำงานบ้านต่างๆที่เราสามารถทำร่วมกันได้ค่ะการปลูกต้นไม้การรดน้ำต้นไม้ การสอนการบ้านลูก การอ่านหนังสือ หรือเล่านิทานให้ลูกฟัง ต่อมาค่ะ เรามาดูกิจกรรมที่ทำร่วมกันนอกบ้านกันเลยค่ะ ครูฟ้ายกตัวอย่างมานะคะ เป็นรูปที่เด็กๆอยู่ที่สวนสาธารณะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นการแคมปิ้งนะคะ ที่สวนสาธารณะนะคะ ออกไปพักผ่อนกับครอบครัวค่ะ เรามาดูตัวอย่างอีกค่ะ เราอาจจะไปทำกิจกรรมนอกบ้านได้นะคะ หรือไปเที่ยวทะเลกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ เห็นภาพไหมคะเด็กๆ ครอบครัวนี้นะคะ เขากำลังสร้างกองทรายนะคะ ปั้นเป็นรูปต่างๆค่ะ ส่วนภาพขวามือนะคะ เป็นการเล่นกีฬานะคะ เด็กๆสามารถเล่นกีฬาร่วมกันกับครอบครัวได้ค่ะ เด็กๆเห็นตัวอย่างกิจกรรมกันแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูกิจกรรมที่เด็กๆต้องทำกันค่ะ คำชี้แจง ให้เด็กๆทำกิจกรรมที่มีส่วนร่วมในครอบครัวนะคะ เช่น การทำงานบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรืออาจจะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆถนัดนะคะ เด็กๆสามารถทำได้นะคะ คุณครูมีคลิปตัวอย่างน่ารักน่ารักของน้องพินมาฝากค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นคลิปวิดีโอตัวอย่างน่ารักน่ารักของน้องพินไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ มีส่วนร่วมอะไรบ้างคะภายในครอบครัว อย่าลืมถ่ายรูปและคลิปวิดีโอส่งเข้าไลน์กลุ่มห้องของตนเองด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆต้องทำนะคะ และกิจกรรมที่2นั่นก็คือกิจกรรมตามหาดวงดาวค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมทำใบงานใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมนำไปปรับใช้ในครอบครัวกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ